สวัสดีค่ะ แนนค่ะ สำหรับพ่อแม่คนไหนที่กำลังมองหาประสบการณ์การนั่งรถเข็นที่สบายสูงสุดให้กับลูก รถเข็นที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ กับทุกพื้นผิวไม่ว่าพื้นผิวนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นผิวหิมะ ทราย กรวด สวนหญ้า ก็ลุยไปได้หมดเลย หรือรถเข็นที่สามารถใช้กับพ่อแม่สายวิ่งนะคะ อยากพาลูกออกไปจ็อกกิ้งยามเช้า โดยที่ตัวรถเข็นเนี่ยก็ยังให้ความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงกับลูกน้อยได้เป็นอย่างดี บอกเลยนะคะว่านี่คือสุดขั้นสุดของรถเข็นเด็กแต่ยังใช้งานง่าย แล้วก็พับเก็บง่ายนะคะ รถเข็นคันนี้ค่ะจะมาตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น all in one สุดยอดของรถเข็นเลยทีเดียว รถเข็นรุ่นนี้โด่งดังมากๆเลยนะคะ ในทวีปยุโรปนั่นก็คือ Bugaboo รุ่น Fox ไฟว์ นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเนี่ยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถเข็นคันนี้แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับจุดเด่นหลักๆของ Fox ไฟว์ นะคะ อันดับแรกค่ะ Fox ไฟว์ นะคะ เป็นรถเข็นแบบ all in one ค่ะ สามารถที่จะใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนโตนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อ bassinet หรือว่าเปลนอนเพิ่มนะคะ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยให้มาครบทั้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะ อันดับที่สองค่ะ ตัวที่นั่งนะคะ สามารถปรับขยายยืดได้มากขึ้นถึงตั้ง สิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ ข้อสามค่ะเป็นรถเข็นที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสบายแบบขั้นสุดนะคะ แล้วก็สามารถลุยไปได้กับทุกพื้นผิวอย่างแท้จริงค่ะ ด้วยล้อขนาด เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็มี suspension แบบ full option นะคะ จึงทำให้การเข็นอันนี้เนี่ยนะคะ มีความ stable แล้วก็เหมาะกับสายลุยเป็นอย่างมากที่สุดค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ เป็นรถเข็นที่คันใหญ่แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ มีหลายฟังก์ชันที่สามารถทำได้แม้เพียงแค่มือเดียวเท่านั้นค่ะ อย่างเช่น การพับแล้วก็การกางเป็นต้นค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการใส่ใจในทุกรายละเอียดค่ะ พร้อมออกแบบมาอย่างสง่างามค่ะ สำหรับรุ่น Fox ไฟว์ นะคะ เป็นรถเข็นขนาด Full Size Stroller ค่ะ และอย่างที่แนนได้บอกไปนะคะว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ต้องการหารถเข็นที่นั่งสบายสูงสุดให้กับลูกนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ กับทุกพื้นผิวเลย ไม่ว่าใครจะเป็นสายลุย หรือว่าสายชอบไปเที่ยวในพื้นที่ธรรมชาติมากๆนะคะ อย่างพวกโซนแถบยุโรปอะไรเงี้ย ถือว่ารถเข็นคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ชีวิตกับคุณมากที่สุดเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะ หรือว่าประมาณ สี่ ขวบนั่นเองค่ะ และที่แนนได้บอกไปนะคะ ในตอนต้นแล้วว่า Fox ไฟว์ เนี่ยเป็นรถเข็นแบบ all in one นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหนึ่งเซตเนี่ยมันจะมีทั้งตัวในส่วนของเปลนอน หรือที่เราเรียกกันว่า bassinet นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงน้องประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ แล้วเกิดถ้าเกิดว่าพอน้องเนี่ยเริ่มที่จะคอแข็ง หรือว่ามีท่าทางที่แบบยกคอขึ้นมาแล้วเหมือนอยากจะนั่งนะคะ ตอนนั้นแหละค่ะที่เราจะเริ่มเปลี่ยนจาก bassinet เนี่ยไปเป็นแบบ seat นะคะ หรือว่าแบบที่นั่งนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ในกล่องทั้งหมดเลยค่ะ เราไปดูที่นั่งของ Fox ไฟว์ กันดีกว่านะคะ ว่าจะพิเศษแล้วก็ให้ความสบายสูงสุดกับเจ้าตัวน้อยได้ยังไงบ้าง ในส่วนแรกค่ะ ส่วนของตัว seat นะคะ จะถูกอัปเกรดขึ้นมาในรุ่นของ Fox ไฟว์ นะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษที่สามารถที่จะรองรับเด็กนะคะ ที่ตัวสูงขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนตัวของ Sun Canopy นะคะ หรือว่าหลังคาเนี่ยขึ้นมาให้สูงขึ้นได้อีก ห้า เซนนะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ เพื่อขยายที่พักเท้านะคะ ออกให้ยาวขึ้นได้อีก ห้า เซนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถขยายที่นั่งได้ยาวขึ้นอีกถึง สิบ เซนเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ Bugaboo ค่ะยังออกแบบให้ที่นั่งนะคะ มีลักษณะขนาดที่กว้างมากขึ้น แล้วก็ในในส่วนของความลึกด้วยนะคะ และเป็นรูปแบบแบบ Double C shape นะคะ ซึ่งมีลักษณะที่เหมาะสมกับเด็กอย่างแท้จริงนะคะสำหรับใน สอง ซี ที่เราพูดถึงค่ะ ส่วนแรกเลยก็คือการยกขาของเด็กขึ้นมานะคะ อีกส่วนค่ะจะเป็นในส่วนของการ support ในช่วงของคอนะคะ แล้วก็ส่วนของหลังของเด็กค่ะ แล้วก็ยังมี hard support ด้านหลังด้วยนะคะ ที่ช่วยเสริมเข้าไปตรงที่นั่งนะคะ เพื่อ support ในส่วนของกระดูกสันหลังแล้วก็คอของเด็กได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เปรียบเสมือนกับตอนอยู่ในครรภ์เลยค่ะ โดยที่นั่งนะคะสามารถปรับเอนนอนได้ทั้งหมด สาม ระดับค่ะ โดยออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ลูกนั่งนะคะ ได้อย่างสบายที่สุดค่ะ ซึ่งสามารถที่จะปรับเอนนอนได้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ หรือว่าแบบ fully flat เลยทีเดียวกันค่ะสำหรับในส่วนของตัว Seat Fabric นะคะ หรือว่าผ้ารองนั่งนะคะ เราเนี่ยนะคะจะใช้วัสดุเป็นตัว โพลีเอสเตอร์นะคะ พร้อมบุตัวไอ้ padding นุ่มๆนะคะ ด้านในให้ feeling ที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสูงของตัวที่นั่งของ Fox ไฟว์ ค่ะ ถูกออกแบบมาให้สูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งความสูงของที่นั่งนะคะ จากพื้นดินโดยรวมนะคะ จะสูงถึง ห้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเป็นความสูงที่สามารถนำไปใช้เป็นเก้าอี้ high chair ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัว Sun Canopy ของรุ่น Fox ไฟว์ นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม panel ใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคลุมลงมาได้เยอะมากๆเลยนะคะ คลุมแบบแทบจะเกือบถึงเท้าเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวผ้าของหลังคานะคะ ก็จะมีคุณสมบัติกันแดด ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวกๆนะคะ แล้วก็มี water resistant แล้วก็ oil resistant ค่ะ สำหรับตัวตาข่ายที่ Bugaboo ออกแบบสำหรับช่อง Peekaboo Window นะคะ จะสามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลมแรงๆเนี่ยเป่าศีรษะเด็กได้โดยตรง เพราะว่ามีลักษณะเป็นตาข่ายที่มีขนาดเล็กๆ แล้วก็ค่อนข้างถี่มากๆ และเมื่อเด็กโตขึ้นนะคะ จนหัวแบบชน Sun Canopy แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะถอดตัว Sun Canopy ออกมาได้อย่างง่ายดายอีกด้วยค่ะ สำหรับ Fox ไฟว์ นะคะ จะมาพร้อมกับ Bumper Bar ค่ะ ซึ่งจะเป็น Bumper Bar แบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ โดยที่ฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความสะดวกสบายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงตัวเจ้าตัวน้อยเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดออกทั้งสองข้างค่ะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัว Bumper Bar เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้ลูกของเราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นก็จริงนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวช่วยในเรื่องของความ safety อย่างแท้จริงเนี่ยคือตัวเจ้าเข็มขัดนิรภัยค่ะ ซึ่ง Bugaboo นะคะได้ออกแบบมาอย่างดีแล้ว โดยที่ สอง ชิ้นด้านบนนะคะ สามารถดึงขึ้นและแล้วก็ลงนะคะ เพื่อปรับระดับได้ตามความสูงของเด็กค่ะ มาพร้อมกับ shoulder pad นะคะ เพื่อให้เด็กรู้สึกนุ่มสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และมีทั้งหมด ห้า สายแยกกัน เวลาที่จะต้องใส่เข็มขัดตอนที่ลูกหลับแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการรบกวนเขาน้อยที่สุดค่ะ ซึ่งตอนปลดเข็มขัดนะคะ ก็สามารถกดเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถปลดออกได้เลยค่ะ แต่เขานะคะก็ออกแบบมาไม่ให้ปลดง่ายออกจนเกินไปค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าตัวน้อยนะคะ ปลดเองได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยก็สามารถที่จะปรับความยาวของสายได้อย่างง่ายดายมากค่ะ มาต่อกันที่ความพิเศษของตัว Bassinet ด้านใน Fox ไฟว์ กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของช่องลมค่ะ เขาจะมีช่องลมระบายอากาศนะคะ ที่สามารถเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอลมแรงๆ ก็จะสามารถปิดแล้วก็มีแถบแม่เหล็กมาให้นะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าลมเนี่ยจะไม่เข้ามากระทบหัวของเจ้าตัวน้อยนะคะ โดยทดสอบความแรงลมแล้วนะคะ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและในส่วนของตัว bassinet นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวของช่องเก็บของอีกด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆสะดวกมากๆเลย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในตัวของ bassinet เนี่ยจะมีฐานรองนะคะ ที่เป็นไม้แล้วก็มีความพรีเมียมมากๆนะคะ สามารถช่วยที่จะ support ในส่วนของตัวคอแล้วก็หลังของเจ้าตัวน้อยได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และสำหรับเบาะนอนหรือว่า mattress จะมีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ปลอกด้านนอกค่ะ ที่ใช้หุ้มจะมีลักษณะของการขูดขนให้เป็น peach skin นะคะ จะมีลักษณะที่นุ่มสบายมากๆค่ะส่วนชั้นกลางนะคะ จะช่วยป้องกัน anti choking ด้วยวัสดุ ทรี ดี mesh นะคะ ก็จะช่วยระบายอากาศได้อย่างดีเยี่ยม และตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือตัว padding นะคะ ที่จะให้ความนุ่มสูงสุดนั่นเองอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของตัวโครงกันบ้างนะคะ นอกจากความสบายของลูกน้อยแล้วนะคะ Fox ไฟว์ นะคะ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของรถเข็นที่เหมาะกับการใช้งานในหลากหลายพื้นผิวได้มากที่สุดเลยค่ะ ด้วยการดีไซน์โครงสร้างนะคะ ตัวโช้คนะคะ mechanic แล้วก็ขนาดของล้อเนี่ยให้สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนทั่วไปนะคะ พื้นดิน พื้นหญ้า ไปจนถึงแม้กระทั่งพื้นหิมะ หรือว่าพื้นทราย หรือว่ากรวดหินนะคะ เรียกได้ว่ารถเข็นคันนี้นะคะ พร้อมออกไปผจญภัยกับคุณได้อย่างไร้อุปสรรคที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับสาย adventure นะคะ หรือว่าใครก็ตามที่ชอบเที่ยวยุโรปนะคะ เรียกว่าได้ว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆจริงๆค่ะในยุโรป เพราะว่ามันเหมาะกับพื้นผิวที่นั่นจริงๆนะคะ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาหลายท่านแล้วนะคะ ที่มาถามถึง Fox ไฟว์ เยอะมาก เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาเคยไปยุโรปนะคะ แล้วก็เห็นคนที่นู่นเนี่ยนะคะ ใช้รุ่นนี้กันเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็เหมาะสมจริงๆสำหรับใครที่ชอบไปเที่ยวในพื้นที่ที่หลากหลายนะคะ หรือว่าไปตามต่างประเทศได้ค่ะ สำหรับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Fox ไฟว์ นะคะ ที่มีความพิเศษมากๆ ก็คือเขามี suspension หรือว่าโช้คแบบเต็มรูปแบบค่ะ โดยรวมทั้งหมดก็ประกอบด้วยกันทั้งหมด ห้า จุดนะคะ ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะมากขนาดนี้ แล้วก็มี mechanic ที่ซับซ้อนมากที่สุดด้วยค่ะ สำหรับจุดแรกนะคะ ก็คือในส่วนของ Iconic Center Joint ที่ทำงานควบคู่ระหว่างโครงรถเข็นแล้วก็ล้อทั้ง สี่ นะคะ เพื่อป้องกันการกระแทกเต็มรูปแบบค่ะ จุดที่ สอง ค่ะ คือส่วนของ Bumper Beam ที่อยู่ด้านหน้า จุดที่ สาม คือสปริงโช้ค สี่ ตัวแยกกันทั้งหมดทั้ง สี่ ล้อ โดยจะช่วยรองรับการกระแทกในแนวตั้งหรือแนวดิ่ง จุดที่ สี่ คือแผ่นยางกันสะเทือนเสริมด้านหน้าตัวโครง เป็น internal rubber damping ค่ะ และจุดสุดท้ายค่ะ จุดที่ ห้า คือด้านในล้อที่ช่วยลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้นะคะ จึงทำให้ Fox ไฟว์ นะคะ เป็นรถเข็นที่มั่นคง แล้วก็นุ่มนวลที่สุด สามารถบังคับควบคุมทิศทางได้ง่ายสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับวัสดุตัวล้อของ Fox ไฟว์ นะคะ ทำมาจาก อี วี เอ สอง ชั้นค่ะ ซึ่ง Ethylene Vinyl Acetate หรือว่า อี วี เอ นะคะ จะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาค่ะ ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนยาง เพราะมีความนุ่มแล้วก็ความยืดหยุ่น โดยที่ตัว อี วี เอ เนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้หลากหลายมากนะคะ เช่นไส้ปืนกาว head guard สำหรับนักมวย และเป็นทางเลือกที่เอาไว้ใช้แทนยางสำหรับล้อรถเข็นเด็ก รถจักรยานไปจนถึงรถกอล์ฟด้วย โดยล้อของ Fox ไฟว์ นะคะ เป็นแบบ puncture proof wheel ค่ะ หรือสามารถป้องกันการเจาะทะลุได้เป็นอย่างดีเลย และล้อหน้าค่ะ มีขนาด แปดจุดห้า นิ้วค่ะ ส่วนล้อหลังนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ บอกได้เลยว่าถ้ายิ่งล้อใหญ่นะคะ นั่นหมายถึงความแข็งแรง แล้วก็ความมั่นคงของรถเข็นที่มีมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของรุ่น Fox ไฟว์ ค่ะ จะมีการย้ายจุดศูนย์ถ่วงนะคะ มาทางด้านหลังมากขึ้นค่ะ เพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เด็กเนี่ยจะนั่งจะไปอยู่ที่ทางด้านหลังมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อขยับจุดศูนย์ถ่วงไปทางด้านหลังมากขึ้น ก็จะเพิ่มความ stable มากขึ้นอีกด้วยค่ะ มาในส่วนของตัวของฟังก์ชันกันบ้างนะคะ ใน Bugaboo Fox ไฟว์ ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามาแก้ pain point ของพ่อแม่ในการใช้รถเข็นคันใหญ่ค่ะ ที่ปกติแล้วเนี่ยจะใช้ยากแล้วก็รู้สึกเทอะทะ Bugaboo นะคะจึงออกแบบให้มีหลากหลายฟังก์ชันนะคะ ที่สามารถทำงานได้ด้วยมือเดียวค่ะ อย่างเช่น การพับรถเข็น การกางรถเข็น การปรับเอนนอน การยก bassinet ออก การปรับระดับ handlebar หรือว่าตัวที่จับ การปรับระดับ Sun Canopy การดึง Leg Raise ให้ยาวออกมามากขึ้น การปรับระดับสายเข็มขัด การถอด Bumper Bar ไปจนถึงการปลดเข็มขัดนิรภัยเลยค่ะ และอีกฟังก์ชันนะคะที่พิเศษมาก ๆ ของ Fox ไฟว์ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสามารถเป็น Beach Mode หรือว่า Two Wheel Mode ได้ ซึ่งสามารถที่จะใช้เข็นบนหิมะหรือว่าพื้นทรายได้ค่ะ แล้วก็สามารถลากขึ้นบันไดได้นะคะ เมื่อไม่มีเด็กนั่งอยู่ ซึ่งฟังก์ชันการปรับเป็น Two Wheel Mode เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยมือเดียวอีกด้วยค่ะ Bugaboo ค่ะใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วก็ขั้นตอนของการออกแบบจริงๆนะคะ เรียกได้ว่า craftsmanship ของ Bugaboo เนี่ยให้เต็มร้อยไปเลยค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากการดีไซน์การใช้งานแล้วก็ทุกชิ้นส่วนของรถเข็นนะคะ ออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมแล้วเนี่ยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่จะทำให้รถเข็นของเขาคันนี้นะคะ ดูสง่างามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ Bugaboo ก็ยังทำได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปักโลโก้ที่ตัวของ Sun Canopy นะคะ เพื่อให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นการฝังโลโก้นะคะ ลงไปบนตัวของ Handlebar แล้วก็ที่พักเท้าเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ Bugaboo เนี่ยก็ยังคำนึงถึงก็คือการทำยังไงนะคะ ให้โลกนี้ของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเด็กรุ่นต่อๆไปนะคะ แล้วแคมเปญที่เกิดขึ้นมาก็คือ Push to Zero นะคะ ซึ่งเป็นการผลักดันให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่า Fox ไฟว์ ได้ลด carbon footprint ไปแล้วถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมประกอบไปด้วยวัสดุคุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น ในส่วนของหนังที่ทำมาจากพืชนะคะ ซึ่งทำมาจากเปลือก แล้วก็ใยของผลไม้ค่ะ ในส่วนของตัวพลาสติกค่ะ จากวัสดุ bio-based นะคะ แล้วก็ยังมีการใช้สารเคลือบผิวผ้ากันน้ำที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ เมื่อเทียบฟังก์ชันการใช้งานและโครงสร้างที่แข็งแรงขนาดนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าน้ำหนักของตัวรถเข็นก็ไม่ได้หนักจนเกินไปค่ะสำหรับ Fox ไฟว์ นะคะ คันนี้หนักอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่สอง กิโลกรัมค่ะ ซึ่งห่างกับ Travel Stroller ทั่วไปแค่ประมาณ สาม กิโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของตะกร้าใต้ที่นั่งของ Fox ไฟว์ นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะใส่ของได้ไม่พอนะคะ เพราะว่าตัวตะกร้าเนี่ยมันใหญ่มากจริงๆนะคะ โดยที่ตะกร้าของรุ่นนี้ค่ะจะถูกออกแบบมาให้มีความ flexible มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่จะมีแผ่นค่ะที่สามารถพับหรือว่ากางออกเพื่อไม่ให้ของตกออกมาได้อีกด้วยนะคะ พร้อมยังช่วยให้มีพื้นที่ที่ใส่ของได้มากอีกขึ้นด้วยค่ะ สำหรับรถเข็นรุ่น Fox ไฟว์ นะคะ สามารถจุน้ำหนักบนเบาะได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตะกร้าใส่ของด้านล่างนะคะ อีก สิบ กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมีพวก accessory เสริมอย่างตัว Comfort U Board นะคะ ที่เป็นตัวเชื่อมกับรถเข็นเนี่ย เพื่อให้เด็กอีกคนนึงเนี่ยสามารถนั่งจากทางด้านหลังรถเข็นไปพร้อมกันด้วยเนี่ย ก็จะสามารถรองรับน้ำหนักเด็กข้างหลังได้อีก ยี่สิบ กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นรวมๆกันแล้วนะคะ สามารถจุได้ถึง ห้าสิบสอง กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ และในเรื่องของสีสันนะคะ Bugaboo ค่ะ ก็ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถเลือกที่จะ mix and match เลือกสีได้ตั้งแต่สีของโครงค่ะ เบาะที่นั่งค่ะ ไปจนถึงหลังคาหรือว่าตัว Sun Canopy ได้ด้วย Bugaboo นะคะเขามีตัวเลือกให้มากมาย แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับรถเข็น Bugaboo Fox ไฟว์ นะคะ ถ้าเกิดหากใครสนใจรถเข็นรุ่น Fox ไฟว์ นะคะ หรือว่ารถเข็นรุ่นอื่นๆเนี่ย ก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูมของ Bugaboo ได้นะคะ ที่ The Little Store Ekkamai Soi สี่ ค่ะ หรือว่าติดตามช่องทางที่ขึ้นได้ดังนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ